มาดูแบบฝึกหัดบทที่ 84 กันดีกว่านะครับ บทที่ 84.1 นะ เรียงลำดับให้เป็นประโยคที่ถูกต้องนะครับเขาให้เรียงลำดับเนาะ ข้อหนึ่งครับเขายกตัวอย่างบอกว่า they live in a new house นะครับ ก็คือพวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหม่นะครับ เห็นไหม a new house เนาะ ข้อ 2 ครับ Like jacket I that green I ขึ้นประธานมาให้แล้วผม I like that green jacket ผมชอบแจ็คเก็ตสีเขียวตัวนั้นนะครับ ข้อ 3 ครับ Music like do classical you แล้วมี question mark ขึ้นประโยคมาว่า do you like classical music ครับ คุณชอบดนตรีคลาสสิกไหมนะครับ classic C L A S S I C แปลว่าความคลาสสิกอะเติม al เข้าไปเปลี่ยนจากคำนามไปเป็น adjective มาขยาย music นะครับ ข้อ 4 ครับ had wonderful a I holiday นะครับ ก็คือขึ้นต้นด้วยประธานก่อนแล้วกัน I แล้วก็ตามด้วย verb นะครับ I had a wonderful holiday ผมมีวันหยุดที่มันยอดมากนะครับ ข้อ 5 ครับ Went to restaurant a Chinese we ครับ ประธานมาเลย we went อันนี้เป็น verb ช่อง2แปลว่าไป to a Chinese restaurant นะครับ พวกเราไปร้านอาหารจีนนะครับหรือภัตตาคารจีนนะ 84.2 ครับ เขาให้ใช้ adjective ในกรอบนะหรือคำนาม ก็คือเอามารวมกันนะใช้ให้เหมาะสมนะครับ โอเค มันมีหลายคำเยอะมากเลย air แปลว่าอากาศ black แปลว่ามืดนะครับหรือสีดำนะครับ หรือสีดำเนาะ clouds แปลว่าเมฆนะครับ cloud เนี่ยจริงๆนับไม่ได้นะ cloud เนี่ยเป็นแปลว่าเมฆนะ แต่ cloud เติม s บ่งบอกถึงจำนวนเมฆที่มันเยอะนะครับ dangerous คืออันตรายนะ Foreign แปลว่าต่างชาตินะครับ Fresh แปลว่าสดชื่น Holiday วันหยุด Hot ร้อน Job อาชีพหรืองาน Knife มีด Languages ภาษา Long ยาว Sharp แปลว่าคม แล้วก็ water แปลว่าน้ำนะครับ ข้อหนึ่งครับเขายกตัวอย่างว่า Do you speak any foreign languages? คุณพูดภาษาต่างประเทศหรือเปล่า ข้อ2ครับ Look at those ลองมองไปที่พวกนั้นสิ It's going to rain. ฝนกำลังจะตก Look at those black clouds. ดูที่เมฆดำพวกนั้นสิ ข้อ 3 ครับ Sue works very hard and she is very tired. ซูทำงานหนักมากและเธอเหนื่อยมาก She needs a อะไรครับ She needs a long holiday ครับ เธอต้องการวันหยุดยาวนะครับ ข้อ 4 ครับ I want to have a bath. ผมต้องการจะอาบน้ำ but แต่ there's no มันไม่มีอะไรครับ hot water มันไม่มีน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนครับ เพราะฉะนั้นอาบบ่ได้นะครับตามชาวตะวันตกจะเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ ข้อ 5 ครับ Can you open the window? คุณสามารถเปิดหน้าต่างให้หน่อยได้ไหมเปิดหน้าต่างให้หน่อยได้ไหม We need some fresh air ครับ พวกเราต้องการอากาศบริสุทธิ์นะครับ We need some fresh air. ข้อ 6 ครับ I need a จุดๆ to cut these onions. ผมต้องการจุดๆเพื่อตัดพวกหอมใหญ่พวกนี้นะครับ I need a sharp knife. ข้อ 7 ครับ Firefighting firefighting เห็นไหมคำว่า fire กับ fighting มันมีขีดร่วมกัน แสดงว่า firefighting อันนี้รวมกันเป็นคำเดียวนะครับ แปลว่า fire แปลว่าไฟถูกไหม fighting fight แปลว่าต่อสู้ fighting คือการต่อสู้กับไฟนะครับ fighting firefighting คือการต่อสู้กับไฟ แล้วไฟคือนักดับเพลิงครับคือการดับเพลิงเนาะการดับเพลิง ถ้าเป็นคนจะเป็น fire fighter นะครับ ถ้าเป็นการดับไฟก็คือ fire fighting เนาะ is a dangerous job ครับ เป็นงานที่อันตรายนะครับ โอเค ถัดมาครับ 84.3 ครับเขาบอกให้เติมคำพูดในภาพต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ ใช้คำจากกรอบ A รวมกับกรอบ B นะครับ โอเค ตึ๊ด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 อ่ะดูกรอบ B กรอบ B เนี่ยอาจจะมีหลายคำที่อาจจะไม่รู้จักนะครับ horrible แปลว่าแย่นะครับ หรือห่วยนะ อันนี้อ่านออกเสียงว่า horrible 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 นะครับ horrible นะ ไม่ใช่ horrible นะ horrible horrible นะครับ horrible แปลว่าแย่หรือห่วยนะครับ ill แปลว่าป่วยนะครับ แล้วก็ new แปลว่าใหม่ nice แปลว่าดี surprised เนาะทำไมต้องเติม d นะคำว่า surprise ที่ขาด d ไป แปลว่าทำให้ประหลาดใจหรือทำให้ตกใจ แต่พอเติม d ขึ้นมา เปลี่ยนจาก verb มาเป็น adjective นะครับ แปลว่ารู้สึกประหลาดใจหรือรู้สึกตกใจนะข้อหนึ่งครับ you sound happy คุณฟังดูมีความสุขนะ ข้อสองครับ it looks อะไรครับ it looks new อ่ะ it looks new ครับ มันดูใหม่นะข้อ3ครับ อะไรครับ I เขาขึ้นมาว่า I feel ill ครับ ผมรู้สึกป่วยนะ4ครับ you จุดจุด you look surprised คุณดูประหลาดใจนะ หรือคุณดูตกใจนะ ข้อ 5 ครับ they จุดจุดอ่เป็นค่าดมอยู่แสดงว่าอะไรครับ they ในที่นี้หมายถึงดอกไม้นะครับ they smell nice เอ้ย กลิ่นมันดีนะ อะไรอย่างนี้ เพราะมันมีกลิ่นดีนะ ข้อ6ครับ it เป็นเด็กครับแบบกินแหละ it มันในนี้คืออะไรครับ เด็กพูดมันคืออะไร it tastes horrible it tastes horrible คำว่า it ในนี้หมายถึงอะไรครับ it ในที่นี้หมายถึงไอ้คำที่กินเข้าไปนั่นแหละ อาจจะเป็นยา อาจจะเป็นข้าวนะครับ it มันรสชาติห่วยมากนะครับ มันรสชาติแย่มาก It feels horrible อ่ะ it tastes horrible มันรสชาติแย่มาก 84.4 ครับ เขาบอกว่า B เนี่ยไม่ได้คิดเหมือน A นะ ให้เติมคำพูดของ B ให้สมบูรณ์โดยใช้คำในวงเล็บนะข้อเช่นข้อ A เขาบอกว่า you look tired คุณดูเหนื่อยนะ B ก็เลยตอบว่า do I หรอ ผมดูอย่างนั้น ผมเป็นอย่างนั้นเหรอ I don't feel tired เขาให้คำในวงเล็บว่า feel นะครับ อันนี้ก็คือจะตรงข้าม A A ว่ายังไงมา B ว่าอีกอย่างหนึ่ง B คิดอีกอย่างหนึ่ง ก็เลยบอกว่าหรอ I don't feel tired ผมไม่รู้สึกเหนื่อยนะ ข้อ 2 ครับ This is a new coat นี่คือเสื้อโค้ทตัวใหม่นะ Is it งั้นเหรอ It แล้วก็ look เขาให้วงเล็บคำว่า look มา It doesn't look new นะครับ มันไม่ได้ดูใหม่เลยนะ อ้าว เดี๋ยวก็มีเรื่องกันหรอก นี่อ่ะโอเค ข้อ 3 ครับ I'm American ผมเป็นคนอเมริกัน Are you ใช่เหรอ You จุดจุด sound เขาใช้วงเล็บว่า sound นะครับ You don't sound American นะครับ ชื่อประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศหรือสัญชาติขึ้นตัวใหญ่เสมอนะครับ เป็นชื่อเฉพาะ ข้อ 4 ครับ You look cold คุณดูหนาวนะ Do I งั้นเหรอ แล้วก็วงเล็บว่า feel เนาะ I don't feel cold ผมไม่รู้สึกหนาวนะ ข้อ 5 These bags are heavy กระเป๋าเราเนี่ยมันหนักนะ แล้วก็เลยถามว่า are they พวกมันหนักเหรอ Are they พวกมันหนักเหรอ They แล้ววงเล็บบอกว่าอะไรครับ look เนาะ They don't look heavy นะครับ ข้อ 6 ครับ That soup looks good ซุปอันนั้นดูดีนะ Does it ใช่เหรอ It เขาใช้คำว่า taste มาก็เป็น it doesn't taste good ก็คือบอกมีคนบอกว่าเอ้ยอันนั้นน่ะซุปอันนั้นน่ะดูน่าอร่อยนะดูดูดีนะแล้วก็เลยบอกว่าเอ้ยมันรสชาติไม่ได้ดีนะอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของ adjective